เคล็ดลับขนสวย เงาฟูของสายลมที่ทุกคนถามกันเข้ามา หนึ่งในไอเทมของดีที่อยากจะบอกต่อ ไอเทมของคนมีหมาช่วยประหยัดเวลาและเงิน ไปดูกันว่าคืออะไร
มาแล้วค่ะ เครื่องเป่าขนน้องหมา เราจะมา unbox กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ถุงมือสามารถหวีขนน้องหมาได้ผ้าเช็ดตัวเป็นท่อ หัว หัวแบบนี้ นี่ค่ะ จะมีแบบที่หนึ่ง สอง แบบที่สามแบบนี้
น้ำหนักก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะ ถ้าเทียบกับแรงเป่าของเขา ที่สำคัญมีหูหิ้วด้วย โอเคมากเลย ทั้งเซ็ตก็มีประมาณนี้ ตรงท่อที่เสียบกับตัวเครื่องจะมีเดือยแบบนี้ ง้างสองข้างออกแล้วดันเข้านะ
ต้องงัดก่อน
เอาไปออกเดือยนี่มันก็ออกไม่ออก
โอเค
เสียบหัวจบแล้ว
เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กกัน
มาแล้วมาลองของแล้วเวลาเปิดนะครับ
มามามา
มี power อันนี้ความร้อน แล้วก็อันนี้คือความแรง
และนี่ก็คือถุงมือ
อืม
ไว้หวีขน นี่นะคะ ติดอย่างนี้ แล้วก็จะสมมติสามารถนี่ไงหวีได้เลย
มีคนมีคนตกใจ มีคนตกใจ
ก็คือข้างหนึ่งถือเป่าแบบนี้นะคะ อ่า เปิด
power แล้วก็ความร้อน
ทุกคนสังเกตเห็นแรงของลมที่เป่าขนสายลมไหมคะ ถ้าเทียบความแรงกับไดร์เป่าผมอันอื่นคือชิดซ้ายค่ะ น้อย แล้วผมล่ะ ผมก็อยากหล่อนะ กลับมาทางฝั่งพี่สายลม ขนสวยแห้งติดเทอร์โบมาก
เก่งมากเลย
สิบนาทีผ่านไปไวยังก็โกหก เครื่องเป่าอันนี้ดีมากจริงๆนะคะ แนะนำเลย ไม่ใช่ประหยัดเรื่องเวลาและเงินอย่างเดียวนะแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเป่าแห้งขนาดนี้ความอับชื้นหรือเชื้อราไม่มาแน่นอน
เครื่องนี้นะคะ ไดร์เป่าขนสุนัข work มากๆค่ะ สุดยอดไปเลย ปกติใช้เวลาเป่าขนของสายลมด้วยไดร์เป่าผมแรงของคนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่อันเนี้ยใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วมากเลยนะคะ
คุ้มขนาดนี้อยากได้กันแล้วใช่ไหมคะ เชอรี่แปะลิงก์ของที่หน้าไบโอไปตามซื้อกันได้เลยนะคะ เพราะของมันต้องมีอะนะ